ตอนที่ยังไม่มีเวทนากายเกิดขึ้น เราเหมือนเราควบคุมได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่เวทนากายหนักๆ โอ้โห เห็นเวทนาจิตเวลามันกลัวไหม
มันมันมันไม่อยู่ที่ฐานแล้วแม่
โอ้โห
มันไปอยู่ที่ความเจ็บปวดแล้ว
เคยมีคนมามาพูดกับหนูเรื่องนี้แหละ เขาบอกว่า ก็ตอนมีเวทนาก็ค่อยดูลมเอา
อืม
เขาพูดอย่างเงี้ย ค่อยกลับเอา
ครับ
อ่า ตอนอย่างเงี้ยก็ปล่อยมันเพลิน หนูก็เลยแนะนำว่าลองเอามือไปลนไฟนะ
อืม
แล้วก็ดูลม
ครับ
มันจะอยู่กับลมหรืออยู่กับความร้อน เอาลนลองลนเฉยๆ แต่เวลาเวลามันมันมันเจ็บมากๆ มันทุกข์กว่านั้นอีก มันทุกข์กว่านั้นอีก
นั้นถ้าจะให้เห็นเอ่อเวทนาที่กายนะแม่มันบางทีมันมันก็ต้องนั่ง นั่งให้ถึงในระดับหนึ่งก่อนนะแม่
ไม่พี่หนึ่ง